เก้าอี้ทำงานจากที่บ้าน work from home ตัวละ 3,000 กับ 30,000 แบบไหนดีกว่ากันคุ้มกว่ากันวันนี้เดี๋ยวติน่าจะมาบอกให้ฟังค่ะ เก้าอี้ตัวนี้เนี่ยติน่าซื้อมาเนี่ยที่อเมริกานะคะ จากร้าน Home Goods นะคะเราก็จะรู้ว่าร้าน Home Goods เป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์ที่ถูก แล้วตอนที่ซื้อมาเนี่ยซื้อมาเพราะว่าอะไร เพราะว่า look ล้วนๆ มันดูดีก็เลยซื้อมาเออมันดูดีว่ะอะไรเงี้ยซื้อมานั่ง แต่ทีเนี้ยมันก็เป็นบุธรรมดาแบบ เบาะอะไรเงี้ยนิ่มๆ พอนั่งไปนั่งมามันก็ทำไมมันก็ปวดหลัง ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเราน่าจะลงทุนกับเก้าอี้ที่มันดีๆหน่อยที่เรานั่งได้นานๆแล้วเราไม่ปวดหลังนะคะทีแรกก็ไปดูเก้าอี้หลายแบบมากเลย มีเก้าอี้แบบนี้ก็ไปดูมาเก้าอี้แบบเกมเมอร์อะไรเงี้ยแล้วก็ค้นพบว่าไอ้เก้าอี้แบบที่แบบคนที่ชอบเล่นเกมก็ใช้กันหรืออะไรเงี้ยมันมีไว้เพื่อดูเท่มันก็ไม่ได้แบบว่าสบายอะไรขนาดนั้นทีแรกก็เลยเอองั้นเดี๋ยวเราลงทุนแบบดีๆไปเลยดีกว่า เพื่อหลังเราเพื่อสุขภาพของเรานี่เลยทีนี้ก็ไปซื้อของไอ้นี่มานะคะ Herman Miller นะคะ Herman Miller เนี่ยก็จะตัวละ แล้วแต่นะ อันนี้ที่น่าซื้อมาตัวประมาณ30,000เนี่ยจำไม่ได้แล้วอะถ้าไม่30,000ก็45,000ประมาณเนี้ยสีขาวนะคะ แล้วก็เป็นแบบ customize ด้วยก็คือติน่าเลือกไอ้ตรงเนี้ยเอง เลือกไอ้ที่วางแขนเอง อะไรเงี้ยเลือกสีเองอะไรเงี้ยเนาะตอนที่ติน่าซื้อมาเนี่ย คือเขาไอ้นี่ให้เลยนะเขาประกอบให้เสร็จสรรพเลยนะ เราไม่จำเป็นต้องมาประกอบเอง มันก็เป็นโผล่มากล่องใหญ่มาก ใหญ่ถึงขนาดที่แบบตัวตีน่าสามารถที่จะแบบว่าเข้าไปอยู่ในนั้นได้เลยอะทีนี้พอซื้อมานั่งไปครั้งแรกเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะต้องแบบนั่งสบายมากๆแบบ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมปรากฏว่าอะไรรู้ไหมปรากฏว่าตอนที่เดินมานั่งครั้งแรกเนี่ยคือแบบเดินมาแล้วก็แบบ มันมีแค่นี้เหรอวะ แม่งไม่เห็นจะสบายอย่างที่บอกเลยอะซื้อมาทำไมเนี่ยตัว30,000โดนหลอกปะวะเนี่ยมันมีอะไรที่บอกว่าดีกว่าตัว 3,000 มา แต่ว่าพอใช้ไปสักพักหนึ่งนะนี่ที่น่าใช้มาก็ประมาณน่าจะมาหลายเดือนแล้ว มันก็ให้ความรู้สึกว่ามันทำให้ posture ของเราดีขึ้น posture คืออะไรคือท่าทางการนั่ง เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นแบบไอตัวสีดำเมื่อกี้พอนั่งไปอ่ะด้วยความที่มันไม่ได้มีโครงสร้างอะไรแบบเนี้ย อันนี้มันจะมีโครงถ้าที่น่าให้ดูดีๆเนี่ย มันจะมีโครงเห็นไหมมันจะมีแบบตรงนี้เป็น งุ้มออกมาเดี๋ยวนึงนะ อันนี้มันเป็นโครงข้างหลังไม่เกี่ยวอะไรกัน มันจะแบบงุ้มออกมาแล้วตรงหลังเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่มันทำไมส่วนที่มัน curve ไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะทำให้เราเนี่ยนั่งตรงอยู่เกือบจะตลอดเลย เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันสบายเกินไปมันก็จะแบบ เราก็นั่งเงี้ย <laughs> ไอ้อย่างเงี้ยแหละทำให้เราปวดหลัง แต่เก้าอี้ตัวเนี้ยมันบังคับให้เราต้องนั่งแบบเนี้ย เข้าใจป่ะมันบังคับให้เราต้องนั่งแบบเนี้ย รวมถึงตีน่าก็หาไอ้นี่มาด้วยนะ หาเก้าอี้ตัวเล็กๆมาลองไว้ตรงเท้าด้วยเพราะตีน่าอยากนั่งให้มันสูงเท่ากับ ระดับสายตาที่ตีน่ามองคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยเนาะเพราะนั้นเนี่ยโอเค มันไม่ได้นั่งสบายแต่ว่ามันทำให้บุคลิกการนั่งของเราอะดีขึ้น เวลาที่เราแบบว่าประชุมซูมหรืออะไรเงี้ยเราดูแบบเราดูดีดูสง่าโอเคไหมแล้วถามว่ามันเอนได้เยอะไหมมันเอนได้แค่นี้ <laughs> ถ้าคนที่ น้ำหนักเยอะหน่อยไม่จำเป็นต้องเยอะมากอะแต่ว่าติน่าก็ไม่ใช่น้ำหนักเยอะหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็จะไม่ได้แบบมีความยืดหยุ่นมากอะติน่าต้องแบบว่าดันเองอะแบบ <laughs> เข้าใจว่ามันถึงจะแบบว่าอะไรอะมันถึงจะแบบเอนได้เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเนี่ยมันมีเอาไว้เพื่อบุคลิกของเราล้วนๆนะคะแล้วก็อะไรแล้วก็อย่างอื่น
โอเค และตรงนี้นะที่มันเป็นแขนเนี่ยมันก็จะสามารถปรับได้แล้วกดตรงนี้แล้วก็ปรับให้มันสูงมันต่ำตามความชอบของเราตามความต้องการของเรา รวมถึงตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ปรับให้เบาะเนี่ยมันสูงต่ำตามความต้องการของเราเช่นเดียวกันนะคะ สีที่ติน่าซื้อมาเนี่ยติน่าจำไม่ได้แล้วว่ามันคือสีขาวหรือสีดำหรืออะไรนะ ซึ่งซื้อมาการใช้งานก็โอเค ตอนแรกนึกว่าตรงนี้เป็นรูแต่ไม่ใช่นะ มันแค่โครงข้างหลังเนาะถ้าเราดูตรงโครงข้างหลังเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะก็ถือว่านี่เลยถือว่าโอเคเลยนะคะที่น่าใช้ที่น่าก็รู้สึกว่า happy เนาะ
เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่นะคะว่าเราจะเลือกแบบไหนเราจะเลือกแบบถูกหรือว่าเราจะลงทุนในสุขภาพหลังของเราอะไรอย่างนี้ก็ได้ถ้าสมมติว่าราคามันเยอะเกินไปอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ก็ดูแบรนด์อื่นก็ได้เนาะแต่ติน่ารู้สึกว่าติน่าอยากที่จะลงทุนให้หลังของเราอยู่ได้อย่างมั่นคงยั่งยืน <laughs> มันก็โอเคมันได้มันก็สบายแหละชอบจบ Herman Miller เขาไม่ได้จ้างมานะคะมีแค่นี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอยากที่จะดูอะไรแบบนี้อีกเนาะก็สามารถหมายถึงแบบดูว่าเฮ้ยของที่ติน่าใช้เป็นมีอะไรที่มันแพงแล้วแบบว่ายังไงอะซื้อมาทำไมวะ <laughs> ถ้าใครอยากดูอะไรแบบนี้อีกนะสามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ข้างใต้นะคะแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ด้วยเนาะที่ช่อง Tina Taylor นะคะสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ